โอ้คนดูดูสิครับ ตอนนี้เนี่ยพี่กำลังเล่นเจ้าตัวเกม Roblox กันอยู่เลยนะ โดยใช้ตัวตัวโดยใช้เจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เราสามารถที่จะตีมันได้ด้วยนะ ตีศัตรูได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆนะอ่าดูนะคนดูนะอ่าพี่จะเลือกผลแสงมาก่อนเนาะ แล้วก็หันจอมาแล้วก็กดตีได้เลยนะครับ นี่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 เป็นไงล่ะ เราใช้ skill ได้ด้วยนะ ใช้พลังผลปีศาจได้ นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยฮะ อ่า นี่สามารถที่จะแบบว่าใช้งานได้นะ กดตีคลิกซ้ายนะ กดหันจอกดคลิกขวาค้างนะครับท่านผู้ชมนะ อืม ก็ส่วนวิธีการต่อใช้งานทำยังไงไปรับชมกันเลยครับ โยวัสดีวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ BIGCOKE กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราจะมีตัวเมาส์คีย์บอร์ดมาแนะนำจากทาง Goojodoq นะ อันนี้แนะนำนะครับว่าซื้อไปเนี่ยใช้งานเล่นเกม Roblox เนี่ยได้เฉพาะในส่วนของ Android นะที่เป็นเวอร์ชันสิบ ลองซื้อไปลองกันได้นะท่านผู้ชมนะราคาแค่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการนะครับซื้อเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดจากทาง Goojodoq ตรงนี้มาก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมนะเมื่อซื้อมาแล้วจะได้ทั้งในส่วนของเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยสามารถมีไฟนะมีไฟ อาร์ จี บี อาร์ จี บี ตรงนี้ด้วยปรับได้นะครับปรับแสงสีความสว่างสว่างปิดเปิดได้นะท่านผู้ชมนะอืมเนาะเมื่อซื้อมาแล้วนะครับเราก็ทำการนะครับอย่างแรกเลยนะคือการชาร์จนะเขาจะให้สายชาร์จแบบนี้มาเขาเรียกว่าสายชาร์จ Micro ยู เอส บี to ยู เอส บี นะท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้เราต้องชาร์จมันก่อนเนาะอย่างแรกก็มาเสียบในส่วนของเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดก่อนเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะมันจะมีให้เสียบอยู่ข้างๆนะครับลิงก์ซื้อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะจากนั้นนะครับก็เอามาแบบนี้เลยนะครับเอาอะแดปเตอร์มานะท่านผู้ชมนะมาเสียบเข้าไปปุ๊บอย่างนี้เลยอันนี้คือการชาร์จนะเราต้องชาร์จก่อนนะครับอย่างแรกนะชาร์จอย่างน้อยเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับอืมเนาะเมื่อชาร์จเสร็จแล้วนะครับเราก็ดึงสายออกทั้งหมดได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะจากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่มเชื่อมต่อกันเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยให้ไปที่คีย์บอร์ดแล้วนะกดเป็นปุ่ม on ไว้ก่อนตรงนี้นะครับจากนั้นก็กด connect นะฮะนี่มันก็จะกระพริบแบบนี้เนาะส่วนต่อมานะครับเมาส์นะฮะท่านผู้ชมนะพลิกมาด้านหลังนะครับนี่เลื่อนมาปุ่มบลูทูธตรงนี้นะฟึบนี่ไฟก็จะกระพริบแบบนี้เหมือนกันนะครับจากนั้นนะครับมาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะอืมปัดลงมาด้านล่างนะครับฟึบนะครับกดติ๊กค้างไว้นะครับบลูทูธตรงนี้จากนั้นนะครับก็กดเชื่อมต่อบลูทูธคีย์บอร์ดก่อนเลยนะครับอย่างแรกเนาะนี่บลูทูธคีย์บอร์ดมันเชื่อมเสร็จแล้วนะครับจากนั้นผมก็จะกดจับคู่อุปกรณ์ใหม่นะครับหรือว่าหาชื่อคำว่า บี ที ห้าจุดสอง เมาส์นะเห็นไหมนี่กดเข้าไปกดจับคู่อุปกรณ์อ่าเรียบร้อยนะครับเมาส์คีย์บอร์ดก็จะใช้งานได้แล้วนะเห็นไหมเราจะเลื่อนเมาส์ได้แล้วนะครับอืมต่อไปนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของเจ้าตัวเมาส์เนี่ยไปเข้าเกม Roblox นะแนะนำให้ใช้เมาส์ในการเข้าเกม Roblox นะครับเราจะเลื่อนมาหาเมาส์อ่าหาเจ้าตัวเกม Roblox เนาะกดเข้ามา Roblox ฟึบแบบนี้เลย Very good อ่าจากนั้นนะท่านผู้ชมนะก็ให้เรานะครับทำการนะครับ เข้าเจ้าตัวเกม Roblox นะโดยใช้เมาส์นะนี่ผมจะเข้าเจ้าตัว Blox Fruits นะโดยใช้เมาส์นะแนะนำให้ใช้เมาส์ตลอดนะครับพยายามส่ายไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะส่ายไว้เรื่อยๆนะครับส่ายไว้แบบนี้เลย ส่ายไว้นะครับส่ายไว้ นี่ฟึบแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับอ่าของผมมาแล้วนะครับทีนี้นะครับวิธีการใช้งานนะท่านผู้ชมนะก็คืออย่างแรกนะครับเราต้องเอ่อลองกดเดินก่อนเดินใน ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะท่านผู้ชมนะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับอ่าแล้วก็ลองหมุนลูกกลิ้งดูซูมเข้าซูมออกถ้าเมาส์ไม่มีปัญหาหรือว่าโทรศัพท์รองรับการเชื่อมต่อนะท่านผู้ชมมันก็จะสามารถที่จะเลื่อนเข้าออกเมาส์ได้นะท่านผู้ชมนะมันจะเป็นโทรศัพท์บางรุ่นนะครับที่ไม่สามารถเลื่อนเข้าออกได้หรือว่าหันซ้ายหันขวาได้เนี่ยมันจะกดคลิกขวาปุ๊บแล้วมันก็จะแบบว่าเด้งการตั้งค่านั่นคือโทรศัพท์ไม่รองรับนะหรือว่าในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยเข้ากันไม่ได้นะท่านผู้ชมนะตัวนั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้งานได้นะท่านผู้ชมนะอืมมันจะเป็นเฉพาะโทรศัพท์บางรุ่นอย่างเช่น Android บางรุ่นนะท่านผู้ชมนะอย่างเช่นในส่วนของตัว อาร์ โอ จี ตัวนี้จะใช้งานไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชมนะอืมจากนั้นนะครับเราก็ลองกดคลิกขวาค้างไว้ดูนะนี่เห็นไหมมันจะเป็นการหันหน้าจอนะครับท่านผู้ชมนะอ่าบางคนหันไม่ได้หันยากนะครับให้ไปกดที่มุมบนนะครับตรงนี้ก่อนนะครับรูป Roblox ตั้งค่าตรงเนี้ยแล้วก็ไปที่ setting นะครับอืมแล้วก็เลือกอ่าในส่วนของ camera sensitivity นะครับบวกไปให้สุดเลยบวกสี่นะท่านผู้ชมนะเรากดออกตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะหันได้สุดจอเลยนะหันแบบนี้เลยสุดจอเลยนี่นะครับอืมนะฮะกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดินนะท่านผู้ชมนะ space bar กระโดดนะครับอ่ากด Q นี่จะเป็น dash นะเห็นไหมกด Q จะเป็น dash นี่ปึ๊บ dash ไปได้นะครับด้านหน้านะท่านผู้ชม กดคลิกซ้ายนี่เป็นการฟันนะท่านผู้ชมนะเราต้องเลือกก่อนนะถ้าใช้อาวุธกดคลิกซ้ายนี่จะเป็นการฟันแบบนี้เลยจวบจวบจวบอย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะเลือกอาวุธได้นะครับเลขหนึ่งสองสามนี่เลือกได้หมดเลยนะเลขหนึ่งสองสามบนแถบตรงนี้นะครับอืม เนาะอ่าเรากดเลขสองก่อนปุ๊บแล้วก็ไปดูก่อนซี monster อยู่ตรงไหนเอ่ยโคตรีโคตรึงของแท้แตรวะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเจ้าลิงทีนี้มันจะมีแถบบอกอยู่นะเห็นไหมท่านผู้ชมตรงเนี้ย แถบบอกอยู่นะครับว่ากดปุ่มอะไรบ้างนะครับมีปุ่ม Z ปุ่ม X ปุ่ม C ปุ่ม V ปุ่ม F นะท่านผู้ชมนะหรือว่าจะใช้เมาส์กดก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมเดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าอ่า กดตามที่มันบอกเอาปุ่ม Z ของผมนี่จะเป็น light ray นะท่านผู้ชมนะ light ray ไปใกล้ๆก่อนปุ่ม Z นี่เป็นไงนะโหตายเลยไหมน่ะตกน้ำเลยนะฮะท่านผู้ชมจากนั้นกดปุ่ม F นะ นี่เป็นไงล่ะบิงโอ้โห ผลแสงของคิซารุนี่หว่าคนดู อีกรอบหนึ่งดิ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะโอ้ตุยเย่เลยนะฮะคนดูนะอู้ใช้ได้จริงนะเนี่ยใช้แสงตีก็ได้ชวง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 อ่า โคตรแรมโคตรแรมโคตรตึง นี่เป็นไงล่ะ skill อีกทีหนึ่งนะฮะคนดูนะอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่จะซื้อไปใช้งานสำหรับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดโกจดอกนะสามารถปรับแสงสีตรงนี้ได้ด้วยนะครับเปิดปิดเปิดแสงสีได้นะครับอืมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแนะนำนะครับซื้อไปเนี่ยบางทีเนี่ยโทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยอาจจะติดบั๊กนะก็ให้ใช้เจ้าตัว อ่าแอป Octopus นะ Octopus นี่จะเป็นตัวแบบว่าแอปเพิ่มปุ่มเล่นเกมเนาะท่านผู้ชมนะตัวนั้นจะช่วยได้นะครับหรือเป็นแอป Panda Mouse Pro ก็ได้นะอืมโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับถ้ามันแบบว่าปุ่มมันเล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะอืมส่วนใหญ่นี่จะเล่นได้นะบนมือถือ Android นะครับเวอร์ชันสิบ ขึ้นไปนะครับแรมขั้นต่ำสี่กิกเนาะก็จะเล่นได้ปกติเลยนะครับสามารถสำหรับการต่อเมาส์คีย์บอร์ดเนาะ แต่ iOS นี่ผมไม่แนะนำนะเพราะ iOS นี่มันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะรองรับการต่อเมาส์คีย์บอร์ดแล้วเอามาเล่นเกมได้นะครับอาจจะทำอย่างอื่นได้นะแต่ไม่รองรับในการต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเกมเนาะท่านผู้ชมจะไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับบน iOS นะอ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับลิงก์ซื้อเจ้าตัวสินค้าเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับกดไปที่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่มุมตะกร้าสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า